สวัสดีค่ะ 안녕하세요 ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jessie Jeera นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่บางแสนใช่ไหม
บางแสน
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่บางแสนนะคะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาเป็น vlog แบบแฟนพาเที่ยวหรือว่าเที่ยวกับแฟนหรือว่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนที่ติดตาม Instagram ก็จะเห็นเนาะว่าแบบจะสอดตอนนี้มีแฟนแล้วนะคะไม่โสดแล้วทุกคน เขินฟิน
เราจะมีแฟนแล้วค่ะ
ใช่ ก็ปีนี้เปิดต้นปีได้ดีมากนะคะ เรามีแฟนตั้งแต่ต้นปี แฟนโชว์หน้าหน่อย วันนี้ก็เป็นทริปแรกของเรานะคะ
แหละ
โอเค เดี๋ยวให้แฟนไปจัดการเรื่องแอร์ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จอซอจะพามาอัปเดตบางแสน สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นทริปสองวันหนึ่งคืน จริงๆก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเช็คอินบ่ายสองแล้วก็พรุ่งนี้ก็เช็คเอาท์สิบเอ็ดโมงก็กลับ มาเริ่มต้นกันที่ห้องพักนะคะ เดี๋ยวเราพาทัวร์ห้องนะคะ มากัน เปิดเข้ามาในห้องนะคะ อุ๊ย ใครคะ คนนี้ใครคะ
แฟนเองค่ะ
โอเค เปิดเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะพบกับตู้เย็นไซส์ใหญ่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนี่นะคะ เป็นชั้นรองเท้าให้ แล้วก็ชั้นวางเยอะมาก ชอบอะสิ่งที่แบบเซอร์ไพรส์มากก็คือที่นี่ประตูทุกบานเป็นแบบ soft close หมดเลย ทุกคนสามารถผลักแล้วก็แบบอย่างนี้ได้เลย ตรงนี้ก็เป็น sink กรุบกริบ แล้วเขามีไมโครเวฟอยู่ตรงไหนนะเบบ อ๋อ ตรงนี้ อันนี้ไมโครเวฟนะคะ ก็เวฟของได้ ประตูเป็นระบบคีย์การ์ดเนาะ ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ
ต้องครับคีย์การ์ดอยู่นี่
ใช่ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำกระจกใหญ่มาก คือแบบ ถูกต้อง ฉันจะเปิดคอนเสิร์ตในห้องน้ำ <laughs> แยกโซนแห้งโซนเปียกเรียบร้อยนะคะ เขาก็มีแชมพูกับ body wash ให้เรียบร้อยนะคะ มีคนมาจิ้มแขนเราค่ะทุกคน
ก็มันน่าจริง
มาโซนต่อไปทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบนั่งเล่นนะคะ เขาก็มีโซฟาให้ ตรงนี้ก็มีกระจกเอยไดแอปแอปนะคะ ทีวีก็คือจะมีแบบว่า YouTube Netflix มีแบบแอปที่จำเป็นให้แล้วเรียบร้อย
เป็น เป็น Google Android Smart ที วี
การตกแต่งก็ประมาณนี้นะคะ ไป เราไปโซนไฮไลท์ของเรานั่นก็คือเป็นโซนที่อ๋อเดี๋ยวอย่าพึ่ง มีตรงนี้ เอาไว้แต่งนงแต่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้งให้แบบนี้เลยนะคะ มีลิ้นชัก อู้มีไดร์เป่าผมถูกต้อง เดี๋ยวคืนนี้เราจะสระผมนะคะ เพราะเราจะไปเล่นน้ำตู้เสื้อผ้านะคะ ด้านบนเขาจะมีของให้ขออนุญาตไม่เปิดนะคะ เพราะว่าของด้านในค่อนข้างมีหลายอย่างทาดา เตียงประมาณกี่ฟุตนะคะ ตัวนี้
ก็น่าจะห้าฟุตหกฟุตมั้ง
เตียงนอนเขาก็มีมาให้แบบนี้นะคะ หมอนมีเสริมให้อีกสองใบอยู่ด้านบนนะคะ ตรงนู้น อันนี้ก็เป็นตู้นะคะ เป็นตู้แล้วก็แบบกระจกแบบนี้ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ อ่ะให้ดูตรงนี้โซนนี้ เห็นไหมมันแบบไม่ใหญ่มาก แต่ว่าเขาจัดได้ดีนะคะ
อือหือ
พื้นที่โอเคถ้าจะมาบางแสนนะคะ ที่นี่แนะนำอ๋อแต่ว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งปัญหาที่เจอก็คือ แอร์ไม่เย็นค่ะตอนนี้สิบหกองศาทุกคนคือแบบ
ใช่
คือถ้ามายืนหน้าแอร์อย่างเงี้ยเย็น แต่ว่าถ้าเราไปโซนอื่นไม่เย็นแหละ เริ่มแบบร้อนเหงื่อแตก เดี๋ยวเราไปสระว่ายน้ำรอ เดี๋ยวให้เขามาจัดการแก้ไขปัญหาให้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงสระว่ายน้ำแล้วนะคะ ชั้นเจ็ด อันนี้กระจกนะคะ อย่าเดินนะคะ กระจกนะ เราต้องมาทางนี้อุ้ยเบ๊มีฟิตเนสด้วย ยังไงเราสักหน่อยปะ
ตายพอดี
โอเค เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำมา ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราพาไปดูสระว่ายน้ำ โอ้ แดดแบบฉ่ำมากทุกคน
ตอนนี้เวลาสี่โมงสิบสี่นาที
สี่โมง <laughs> เบฟหนูว่าแดดร้อนเกินไป
จริง
ร้อนเกินอ่ะ อันนี้นะคะสระว่ายน้ำของเรา แบบหูยวิวทะเลแบบ ฟิน วิวทะเลสวยมาก ดีอ่ะ ทุกคนเห็นตรงนู้นไหม ตรงนู้นเป็นทะเลนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของเรา เฮ้ยมีน้องนก นกมายังไงเอ่ย ฟินมาก เฮ้ย สวยมาก คือดูด้วยตาเนื้อมันสวยกว่ามาก ทุกคน โอ้ย แฟน ลงน้ำเดี๋ยวก็หายร้อนไป โอเค ทุกคน location นี้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปคู่กันก่อนนะคะ เพราะว่ามองไปมันจะเห็นทะเลที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็คือสวย โอเค มา ทุกคนตอนนี้เราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ไป ชมวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ นี่ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว วิวคือแบบ ตาแตกมาก ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆ ไปตรงนู้น ตรงหาดตรงนู้นนะคะ หรือไม่ก็ฝั่งนี้นะคะ เพื่อจะชมวิวพระอาทิตย์ตก แล้วก็แบบนั่งทานข้าวทานอะไรกรุบกริบนะคะ โอเค ทุกคนตอนนี้เรามา ระหว่างทางไปหาดเรามาแวะกินอะไรคะ
กินตัวแตกบุฟเฟ่ต์ครับ
ตัวแตกบุฟเฟ่นะคะ ตรงนี้
เปิดสี่โมงถึงห้าทุ่ม
แฟนหยอกมาก ตอนนี้เราได้ กุ้งนะคะ ใหญ่มากจริงแบบ สะใจมาก คือกุ้งใหญ่มาก ขอบคุณค่ะ อันนี้เนื้อออสเหรอคะ กินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มสี่สิบเอ็ดนะคะ จริงๆอ่ะเราตั้งใจจะไปดู sunset ที่หาด แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ทันแล้วนะคะ ก็ไปเหมือนเดิมไปหาดเหมือนเดิม แล้วก็จะไปนั่งเล่นชิลๆยามดึกยามอะไร เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหาดบางแสนตอนกลางคืนกัน ตอนนี้เราถึงวงเวียนบางแสนนะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนคือคืนมาก ยังมีรถมีอะไรอยู่ตลอด
ใช่งาม
นี่ไงมีร้านผลไม้ด้วยอ่ะแล้วเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน
feel เดินตลาดมาก
อุ้ยหาดน้ำแรงมาก เราลงไปดูหาดก่อนไหมลงไปดูหาดก่อนเนาะ
ได้งามระวังรถนะ
นี่นะคะบรรยากาศบางแสน
ให้ให้ให้เขาดูบรรยากาศ
โอเค <laughs> กำลังจะเอามือมาหันไงโถแฟน
อ่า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 โอเคขอโทษนะขอโทษนะ
มีส้มตำฟรีนั่งเสื่อด้วย นี่ตอนแรกหนูว่าจะชวนแฟนมาแบบอะไรแบบนี้แหละ street food feel นี้ แต่เขาก็เริ่มเก็บกันแล้วปะหรือไง
อือหือ
เนี่ยแบบนั่งอะไรอย่างเงี้ย รับลมทะเลแบบจึ้งๆ คือทำไมร้านส้มตำเยอะจัง คือคนบางแสนเขาชอบกินส้มตำกันเหรอ นี่โซนนี้ที่นั่งน่านั่งมากเลย
น้ำแรงมก
น้ำแรงมาก น้ำสูงมาก
นะทรายเต็มรองเท้าแล้วนี่ถ้าเอาจริงๆก็คือมุมที่สวยอ่ะจริงๆก็ตรงนี้แต่ว่ามีขยะ
ใช่ ใช่เฮ้ย คนยังเยอะอยู่เลยเนาะ แบบเขาก็นั่งกิน <laughs> เจอคลื่นแล้วฟิน หัวหัวใจหัวใจ โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแบตจะหมดแล้วด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะอยู่ที่หาดกันต่อ เดี๋ยวซื้อของกินกรุบกริบพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันต่อว่าเราจะไปที่ไหนในบางแสนบ้าง Morning ค่ะ Morning ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เช้าวันที่สองนะคะนี่เราจะไปไหนกันต่อ
วันนี้เราจะไปร้าน White House Cafe ครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็อยู่หาดกันสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็กลับปิดแอร์ให้เขาหน่อยไหม
ใช่ ค่ะรอแป๊บ
โอเค แฟนเหมือนทัวร์จีนเลยทุกคน
แรงอ่ะแรงอ่ะทุกคนแล้วคือเขาบูบี้หนูแต่ว่าเสื้อเขาเป็นคนเลือก
<laughs> ใช่ <laughs> แล้วก็
สร้อยก็ของเขา
เฮ้ย ปูม้า เฮ้ยเว็บจริงๆเราน่าจะมาเดินสะพานเนี่ยปะสักหนึ่ง
ระวังรถค่ะ
แต่ว่าร้อนแหละ
ร้อนค่ะร้อน
อุ้ยหมึกไข่ย่างตัวละยี่สิบโคตรจะเวอร์
อะไรย่างนะ
หมึกไข่ค่ะ อุ้ยบันไดแบบ aesthetic มากเราอยู่ที่หาดวอนภานะคะ เขาจะมีเหมือนสัญลักษณ์ตรงนี้โบกกันแดดอยู่นะคะทุกคน เนื่องจากว่าแดดร้อนมาก
เรากำลังหาขายังดุเดือดนะคะ
<laughs> ไม่จริงๆเรากำลังแบบขอหวยจากขาตัวเอง สวยไหม
สวยเดี๋ยวแพนให้
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดวอนภานะคะ อ๋อถึงว่าเขาไม่ให้ลงเนาะ เพราะว่าน้ำมัน
เขาให้ลงเราก็ไม่ควรลง
จริง ของกินเอ่ยได้ อันนี้คาเฟ่ปะ
อ่าฮะ
โอเค อันนี้ยำอยู่นั้นยำคาเฟ่
Street food from Malaysia
ที่ไหนอ๋อ
ล็อกล็อก
เราถึงแล้วนะคะ White House Beach Camping เปิด สิบโมงนะคะ
ข่าวปลอมนะคะสรุปก็คือมีคนไม่เคยมาแล้วหนึ่ง
ปิดสองทุ่ม ใช่ อือฮึ ค่ะ
ได้
โอเค ได้ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นี่มุ้ยเดี๋ยวจ้าตรงไหน
ถึงแล้วนะคะ เมนู
เอาน้ำใหญ่ดี
เอาอัญชันน้ำผึ้งมะนาวเย็นค่ะ
ลอกเมนู นมชมพูเย็นครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอ อ่ะ โอเค
โกโก้โอริโอดิ
เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่
หนูดำยัง
ก็แทนอยู่ครับ
<chuckles> เหมือนฝรั่ง เหมือนสายฝอ
ฝรั่งรวย
ทำไมต้องฝรั่งรวย
เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าสำหรับฝรั่งเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ดำแปลว่าอยู่มีตังค์พอไปเที่ยวประเทศเมืองร้อน
อืม
ก็คือพอฝรั่งส่วนใหญ่อเมริกายุโรปอย่างเงี้ยมันเป็นประเทศเมืองหนาว
อือหือ
แล้วมันจะค่อนข้างไกลโซน tropical ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นตั๋วแพงทุกอย่างนี่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยู่ต้องมีตังค์ระดับหนึ่งอยู่ถึงมาได้
อ่า อืม เออ แต่แฟนขาวจังเลยอะ ทุกคนนี่คืออุปสรรคในการที่เรามีแฟนขาวนะคะ แล้ว
ถ่ายรูปที่ไรก็คือแต่งลำบาก
ใช่ เราจะปรับสีรูปยากมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราชอบ เรามา deep talk กันสักข้อดีกว่า
มีทอล์กเรื่องอะไรครับ
สามสิบหกข้อมา เอามาถามสักข้อ
หนึ่งเคยแล้วสามสี่ห้าหกเคยแล้ว
โอเค อันนี้ดีกว่า อันนี้น่าสนใจ ก็คือถามว่าตั้งแต่เรารู้จักกันมา มีโมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่าอยากขอบคุณอีกฝ่ายหนึ่งมากที่สุด
ไม่อยู่ในสามสิบหกคำถามนะฮะ
นี่ไง
อ้าวเหรอ
รู้สึกขอบคุณมากที่สุด
ฉันรู้
แต่ว่าเอามาปรับกับของเราเออแบบในสี่เดือนห้าเกือบห้าเดือน
อ่า
เอาตั้งแต่เริ่มคุยกันเลย มีโมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่าอยากขอบคุณมาก
ก็การที่ได้เจอกัน
ๆทำไมอ่ะ
ก็รู้สึกว่า เจอกันอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ก็ขอบคุณที่มาเป็นพลังบวกให้กัน
อืมเขิน
<laughs>
<laughs> เขิน
ถึงจะ
เขินใจ
บางทีจะทะเลาะกันไปหน่อย แต่ว่าก็ขอบคุณที่แบบเรายังพยายามกลับมาแก้ปัญหา แล้วก็คุยกัน ก็ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้
โอเค
แล้วคุณเธอล่ะ
<chuckles> ก็ขอบคุณแฟนที่ที่รับฟังทุกเรื่องที่เราพูดแล้วกัน มันมีหลายรอบมากที่จอซอรู้สึกว่าแบบขัดใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆจนแบบต้องเอาไปคุยกับเขา แต่ว่าเขาก็ไม่เคยแบบอุ๊ยจะพูดทำไมเรื่องแค่นี้เองอะไรเงี้ยไม่เคยมีคือทุกเรื่องที่
อือฮึ
ที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหาก็คือเขาอะไม่เคยมองข้ามเลยอะไรเงี้ยก็เลยเออ
ครับ ก็เรื่อง
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีมาก
อือฮึ พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้เปิดไมค์บอกเปิดไหมเปิด
ๆเปิดเปิด <chuckles>
ก็นั่นแหละ ก็ฉันก็มองว่าปัญหาแบบมันจะเล็กน้อยแค่ไหน แต่ว่าถ้าเกิดแฟนไม่โอเค ก็อยากให้แฟนพูด เป็นคนที่เชื่ออย่างแรงกล้าว่าการสื่อสารคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ไปรอด
โอเคเครื่องดื่มมาแล้วนะคะ
ต้องดู
วันนี้เราจะสั่งเครื่องดื่มก่อนแล้วเดี๋ยวอาหารเดี๋ยวเราค่อยสั่งตามทีหลังเพราะว่า
เรายังไม่หิว
เพิ่งกินใช่
ใช่
เพราะว่าเพิ่งกินก่อนออกมา
ตอนนี้เที่ยงตรง เที่ยงห้านาทีของคุณเธออะไรครับ
ของจอซอเป็นอัญชันมะนาวค่ะ
ส่วนของ
ออนอ
อนอเป็นโกโก้โอริโอ
อ่าอ่ะลองชิม
ลอง ดูดไม่ขึ้น
อืมเปรี้ยวมากสดชื่นอ่ะหนูดูดได้ใช่ไหม
ดูดได้ เช็ด
ที่สุดเอาอุ๊ยอร่อยอ่ะของคนอื่นอร่อยกว่าของเราเสมอ
อันนี้เรื่องปกติครับ
อันนี้อร่อย
ใช่ เพราะว่ามีพี่ที่ทำงานคนหนึ่ง
อืม
ก็คือเราก็จะไปกินเวลาทำงานพักเที่ยงเราก็ไปกินข้าวกัน
อือหือ
ทุกรอบที่เราไปร้านอาหาร แล้วพี่เขาก็จะสั่งอย่างหนึ่ง
อืม
คนอื่นก็สั่งอย่างอื่น
อืม
แล้วพอมันมาปุ๊บพี่เขาจะโอ๊ยทำไมของคุณน่ากินจังของคุณน่ากิน เออทุกคนก็จะบอกพี่เขาว่ารอบหน้าพี่ก็สั่งสิ่งนี้ครับ แต่ว่ารอบถัดไปที่เราไปร้านนั้น พี่เขาก็สั่งอย่างเดิม
ไม่แต่ว่าเชื่อไหมว่าถ้าเราสั่งเองในสิ่งที่คนอื่นกินอะเราจะไม่รู้สึกอยากกินเท่าของคนอื่น ไม่รู้อะ
แสดงว่าแสดงว่าคุณเนยเป็นคนชอบกินของคนอื่น
ไม่เนี่ยคือถ้าสมมติว่ารอบเนี้ยจอซอสั่งอันนี้ปุ๊บอะ จอซอก็จะอยากกินของออนอที่เป็นอันนี้ต่อให้เราสั่งสลับกัน
ไม่เป็นไรครับแย่งได้
ดอย อ่าแฟนโชว์กล้ามหน่อย <laughs> happy แฟนไม่เขินกล้อง
เมื่อเขินกล้องเพราะว่าคุณเธอทำให้แฟนเมื่อเขิน
อือหือทุกคนเรามา เดี๋ยวเราไปเดินดูวิวกัน
แล้วลูกมองว่าใช่ แล้วลูกมองไม่ทำแบบ
เบมันมีชิงช้า กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปกับชิงช้ามานะ ตอนนี้เราก็สั่งอาหาร เมื่อกี้เราสั่งไปมีอะไรบ้างนะคะ หมึกผัดผงกะหรี่ ไข่เจียวหมูสับ แล้วก็
ทอมังกู
แล้วช่วงนี้จอซอติดข้าวไข่เจียวหมูสับ เพราะว่าเห็นแฟนกินบ่อย เวลาโทรหาแฟนตอนเช้าแฟนจะนั่งจ้วงข้าวไข่เจียว แล้วมันแบบว่า เออไม่ได้กินนานน่ะ ก็เลยกลับมากินแล้วก็ติดเลยทีนี้
แล้วก็คือสาเหตุที่นุ่มนิ่มขนาดนี้นะครับก็คือเพราะว่ากินข้าวไข่เจียวทุกเช้า
เพราะว่า <laughs>
ส่วนน้ำเปล่า
อืม เดี๋ยวกินจากที่นี่เสร็จนะคะ เราก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ทริปของเราก็ประมาณนี้สำหรับทริปแรกนะคะ ของคู่เราก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าแบบรอบต่อไปจะไปไหนต่ออีก แฟนอยากไปที่ไหนอีก
อยุธยาจะลากคุณเธอเข้าวัดค่ะ
วัด
ทำบุญบ้าง
ทำบุญมา ชีวิตฉันถึงได้วุ่นวายขนาดนี้เพราะไม่ทำบุญ
ใช่ปรากฏกลับมาทุกอย่างไหลมาเทมาก็คือจอซอจะเข้าวัดทุกวันเลย
ใช่ ขอได้ให้ได้ตังค์จากแฟนสักแสน ขโมยตังค์แฟน
ฉันไม่มีตังค์
ค่ะชีเสิร์ฟมาก หมึกผัดผงกะหรี่แบบโซะมาก น่าอีทมาก อันนี้ไข่เจียวหมูสับนะคะ ก็ดูเยอะ
ฟูฟูฟอฟอ
ใช่ และนี่ของอานนท์ชิตรินะคะ ข้าวมันกุ้ง
เราออกกล้องแล้วน่ารักเนาะดูเป็นคู่ที่
อืม ไม่ตีกัน
ไม่ตีกัน
แต่ความจริง ก็ไม่ตีก็ไม่ตี
ไม่ตีทะเลาะอย่างเดียว
ตุบตับหนึ่ง
ตุ๊บตับหนึ่งตุ๊บตับสอง สักพักก็คือ ยี่สิบคลิป later ก็คือจะมีการแปะลิงก์
อิ่มแล้วนะคะสำหรับ มื้อเที่ยงของเราในวันนี้ เดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับกันแล้วนะทุกคน เพราะว่าก็ ตอนนี้ก็บ่าย บ่ายกว่าๆแล้วอุ๊ยแฟนจ่ายตังค์ให้ ยาค่ะค่ะ ฟินนะคะ วันนี้อาหารอาหารอร่อยมาก แล้วก็
อร่อย
วิวดีสำหรับทริปนี้ก็เป็นคลิปแรกของจอซอนะคะ ยังไงก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยละกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ฝาก support ด้วยสำหรับคลิปแรก ในการกลับมากับการพาเที่ยวของจอซอนะคะ เดี๋ยวก็จะมีพา เที่ยวกับเพื่อนเที่ยวกับแฟน เที่ยวกับพี่น้องอะไรต่างๆ เราก็จะมาทำคลิปมาฝากกันเพื่อที่จะอัปเดตสถานที่ต่างๆ หรือว่าแหล่งกินข้าวใหม่ๆ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จุบุ อืม